บางครั้งสิ่งที่ทำให้แบรนด์หนึ่งโดดเด่นเหนืออีกแบรนด์หนึ่ง ไม่ใช่ไอเดียที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่งบการตลาดระดับล้าน แต่มันคือความสม่ำเสมอเล็กๆ ที่คนทั่วไปมักมองข้ามว่าไม่สำคัญ ลองนึกถึงร้านกาแฟเจ้าประจำของคุณสิครับ ไม่ใช่เพราะกาแฟดีที่สุดในโลก ไม่ใช่เพราะตกแต่งหรูที่สุด แต่เพราะทุกเช้าเขาเปิดตรงเวลา กลิ่นกาแฟหอมเหมือนเดิม รอยยิ้มของพนักงานคนเดิม เสียงพูดทักทายแบบเดิม ทั้งหมดนั้นรวมกันกลายเป็นความคุ้นเคยที่เราเรียกว่าแบรนด์ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่ เข้าใจคนเข้าใจธุรกิจพอดแคสต์ วันนี้ผมมดแดงต้องขอขอบคุณสมาชิกช่องและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริง ๆ และต้องขออภัยที่บางทียังไม่ได้ตอบ เพราะงานกับการเลี้ยงลูกเล็กรัดตัวมากช่วงนี้ แต่ทุกคำพูดของคุณผู้ฟังเป็นพลังให้ผมทำตอนใหม่ๆ แบบนี้ต่อเนื่องเลยครับ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อ ความสม่ำเสมอเล็กๆ ที่สร้างแบรนด์ใหญ่ สิ่งที่บริษัทระดับโลกทุกแห่งมีเหมือนกัน และเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากประเมินค่าต่ำเกินไป ในโลกของการสร้างแบรนด์ คนชอบพูดถึงการเปลี่ยนเกม พูดถึงนวัตกรรม ไวรัล หรือกลยุทธ์ใหม่ที่ไม่เหมือนใคร แต่ในความเป็นจริง แบรนด์ที่แข็งแรงที่สุดมักไม่ได้โตเพราะอะไรใหม่ๆ แต่มาจากการทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้นอีกนิด แล้วทำซ้ำจนคนเชื่อ ลองดูโคคาโคล่าหนึ่งในแบรนด์ที่แทบทุกคนรู้จักทั่วโลก เขาไม่ได้เปลี่ยนสูตรทุกปี ไม่ได้ออกรสใหม่ทุกเดือน แต่เขาทำสิ่งเดิมให้นิ่ง และเชื่อถือได้ จนกลายเป็นรสชาติของความทรงจำ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมว่า แค่เห็นโลโก้สีแดง ก็เหมือนรู้รสชาติมันในใจแล้ว นั่นคือพลังของความสม่ำเสมอ หรืออย่างแบรนด์อย่าง Apple ในแต่ละผลิตภัณฑ์ใหม่ เขาแทบไม่พูดว่าเราจะปฏิวัติวงการ แต่เขาพูดว่ามันดีขึ้นเล็กน้อย ดีขึ้นนิดเดียว แต่ดีขึ้นเสมอ และเมื่อคุณเห็นสิ่งนี้ซ้ำหลายปี คุณจะเริ่มเชื่อว่า ทุกครั้งที่ Apple ทำอะไร มันต้องดีขึ้นแน่ ๆ นั่นคือความเชื่อที่แบรนด์สร้างจาก consistency แบรนด์ใหญ่ไม่ได้เริ่มจากการดังทันที แต่เริ่มจากการที่ลูกค้ากลับมาครั้งที่สอง แล้วรู้สึกเหมือนครั้งแรก รู้สึกว่าของเขาไม่เคยเปลี่ยน ความรู้สึกนั้นคือความไว้ใจ และความไว้ใจนี่แหละ คือหัวใจของการสร้างแบรนด์ นักจิตวิทยาการตลาดเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า mere exposure effect คือยิ่งเราเจอสิ่งเดิมซ้ำๆ เราจะยิ่งรู้สึกว่ามันดีขึ้น แม้ไม่ได้มีเหตุผลรองรับมากนัก สมองเราผูกความคุ้นเคยเข้ากับความปลอดภัย พอเห็นแบรนด์เดิม สีเดิม โลโก้เดิม เพลงประกอบเดิม สมองจะบอกว่าเราไว้ใจสิ่งนี้ได้ และเมื่อเวลาผ่านไป ความคุ้นเคยนั้นจะกลายเป็นความผูกพัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนยังใส่นาฬิกายี่ห้อเดิมมา ยี่สิบ ปี ทำไมบางคนยังใช้โทรศัพท์ยี่ห้อเดิม ทั้งที่มีทางเลือกอื่นถูกกว่า เพราะความสม่ำเสมอสร้างความมั่นคงทางใจ ซึ่งในยุคที่โลกหมุนเร็ว ความมั่นคงคือสิ่งที่ผู้บริโภคยอมจ่าย สิ่งที่น่าสนใจคือความสม่ำเสมอไม่ได้หมายถึงการหยุดนิ่ง แต่คือการเคลื่อนไหวอย่างมั่นคง เหมือนการเดินด้วยจังหวะที่แน่นอน ไม่รีบ ไม่ช้า แต่เดินต่อไปเรื่อยๆ ทุกก้าวเล็กๆ คือการบอกลูกค้าว่า เรายังอยู่ และเรายังเป็นเรา คุณผู้ฟังหลายคนอาจกำลังสร้างแบรนด์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กออนไลน์ เพจ หรือช่อง YouTube แบบที่ผมทำ สิ่งที่อยากชวนคิดคือ อย่าเพิ่งโฟกัสแค่สิ่งที่แตกต่าง แต่ลองกลับมามองสิ่งที่คงที่ เพราะสิ่งที่คงที่ในสายตาคนดู คือสิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือ ลองคิดดูครับ ถ้าคุณอัพคลิปทุกสัปดาห์ในเวลาเดิม พูดในน้ำเสียงเดิม โทนเดิม โลโก้เดิม สีเดิม แค่เดือนแรกอาจไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผ่านไป หก เดือน คุณจะกลายเป็นความคุ้นเคยในชีวิตประจำวันของใครบางคน และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะเริ่มมีแบรนด์โดยที่ไม่ต้องประกาศเลยว่าเรามี part ต่อไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูว่า เบื้องหลังของความสม่ำเสมอเล็กๆ ที่เรามองว่าไม่น่ามีผล จริงๆ แล้วมันสร้างผลสะสมในระดับที่ใหญ่ขนาดไหน ทั้งในแง่จิตวิทยาแบรนด์ และพฤติกรรมผู้บริโภค ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณกำลังทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆอยู่ อย่าคิดว่ามันไม่มีค่า เพราะบางครั้งสิ่งเล็กๆ ที่ซ้ำทุกวัน คือสิ่งเดียวที่สร้างความยิ่งใหญ่ในวันหนึ่งก็ได้ครับ
เวลาพูดถึงคำว่าความสม่ำเสมอ คนมักคิดว่ามันน่าเบื่อ เหมือนการทำสิ่งเดิมซ้ำไปซ้ำมาโดยไม่มีอะไรใหม่ แต่ในมุมของธุรกิจและแบรนด์ มันคือรากฐานที่ทำให้เติบโตได้โดยไม่พัง เพราะทุกครั้งที่ลูกค้ารู้ว่าจะคาดหวังอะไรจากเราได้ เขาจะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะกลับมาอีก ลองสังเกตดูครับ แบรนด์ใหญ่ ๆ ที่อยู่ได้ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็น McDonald's Toyota หรือ Starbucks สิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่แค่ขายของ แต่คือรักษามาตรฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณไปที่ McDonald's สาขาไหนในโลก รสชาติมันแทบจะเหมือนกัน กลิ่นแบบนั้น ความร้อนแบบนั้น เวลารับอาหารแบบนั้น นี่คือความสม่ำเสมอที่สร้างความไว้วางใจในระดับโลก โตโยต้าก็เหมือนกันครับ เขาไม่ใช่บริษัทที่เปิดตัวรถใหม่ที่หวือหวาที่สุด แต่เป็นบริษัทที่ผลิตรถที่ไม่ค่อยพัง และทุกคนรู้ว่าถ้าซื้อโตโยต้าคุณจะได้ความมั่นใจแบบเดิมทุกครั้ง การที่คนทั่วโลกพูดประโยคนี้คล้ายๆกันว่าโตโยต้ามันอึด ทน ใช้งานได้ยาวนาน มันไม่ได้เกิดจากการโฆษณาแรงๆเลยครับ แต่มาจากพฤติกรรมที่สม่ำเสมอของแบรนด์ตลอดหลายสิบปีจนคนเชื่อ สิ่งนี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่า repetition builds reputation คือยิ่งคุณทำสิ่งเดิมดีซ้ำร้ำมากเท่าไหร่ ชื่อเสียงของคุณจะยิ่งมั่นคง เพราะสมองคนเราสร้างสมการทางความเชื่อจากความคงที่ แบรนด์ที่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเขาเปลี่ยนบ่อยเกินไป จนลูกค้าไม่รู้ว่าคือใคร วันนี้พูดอย่างหนึ่งพรุ่งนี้พูดอีกอย่าง วันนี้ออกสินค้าแนวนี้ อีกเดือนเปลี่ยนคอนเซปต์ มันทำให้ผู้บริโภครู้สึกสับสนว่าจริง ๆ แล้ว แบรนด์นี้ยืนอยู่ตรงไหนกันแน่ ถ้าเปรียบกับคน แบรนด์ก็เหมือนบุคลิก ถ้าคุณเจอใครที่พูดไม่เหมือนเดิมทุกวัน เปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนท่าที คุณจะรู้สึกไว้ใจเขายาก แต่คนที่พูดเหมือนเดิม มีหลักการเดิม แม้ไม่ตื่นเต้นที่สุด แต่เรามักรู้สึกว่าคนคนนั้นมั่นคง และน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอเล็กๆ มันไม่ใช่เรื่องของความน่าเบื่อ แต่มันคือเรื่องของอัตลักษณ์และความมั่นคงทางอารมณ์ ที่แบรนด์มอบให้ผู้บริโภคได้ในระยะยาว แต่แน่นอนครับ ความสม่ำเสมอไม่ได้หมายถึงการหยุดพัฒนา ตรงกันข้ามเลย มันคือการพัฒนาแบบที่คนดูแทบไม่รู้ตัว เหมือนเวลาคุณไปกินร้านประจำ เขาอาจปรับสูตรนิดเดียวให้รสชาติดีขึ้น แต่คุณกลับรู้สึกว่าดีเหมือนเดิม ทั้งๆที่จริงแล้วมันพัฒนาขึ้นเล็กน้อยทุกครั้ง แบรนด์ใหญ่ ๆ อย่าง Nike หรือ Apple เขามีทีมวิจัยที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ตลอดเวลา แต่ทั้งหมดต้องอยู่ในกรอบของเอกลักษณ์ที่คนคุ้น Apple จะไม่เปลี่ยนโลโก้เป็นรูปกล้วยเพื่อความตลก เพราะเขารู้ว่า consistency คือสินทรัพย์ และการเปลี่ยนสิ่งที่คนจำได้ง่ายเกินไป คือการเผาผลาญสินทรัพย์ทางจิตใจของผู้บริโภค คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า บางแบรนด์ที่เราเคยชอบ แต่ต่อมารู้สึกเฉยๆ ไม่ใช่เพราะของเขาแย่ลงนะครับ แต่เพราะเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราหลงรักสิ่งหนึ่ง และวันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปจนเราจำเขาไม่ได้ ความรู้สึกผูกพันเลยหายไปโดยไม่รู้ตัว ตรงนี้แหละครับ ที่ความสม่ำเสมอเล็กๆสำคัญมาก เพราะมันคือการไม่ทำลายความทรงจำของลูกค้า ให้เขารู้สึกว่ายังได้สิ่งเดิมที่เคยรัก แต่ดีขึ้นเรื่อยๆ ในแบบที่ยังเป็นตัวตนของแบรนด์ ลองมองในระดับที่เล็กลงกว่านั้น แม้แต่ร้านอาหารท้องถิ่น หรือช่อง YouTube เล็ก ๆ ก็เหมือนกันครับ คนไม่ได้จดจำเราจากคลิปที่ดีที่สุดเพียงคลิปเดียว แต่จากสิ่งที่เขารู้ว่าเราจะให้เขาได้แน่ ๆ ทุกครั้งที่เข้ามา ถ้าเขารู้ว่าทุกสัปดาห์จะได้แรงบันดาลใจหนึ่งตอน หรือรู้ว่าเราพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเหมือนเพื่อน นั่นคือแบรนด์ของเราแล้วครับ Consistency ไม่ได้สร้างขึ้นจากโลโก้หรือคอนเทนต์ แต่มาจากประสบการณ์ที่คนรู้สึกซ้ำๆกับเรา และประสบการณ์นั้นต้องไม่ใช่บังเอิญ แต่มาจากความตั้งใจเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน ตั้งแต่การตอบคอมเมนต์ การเลือกคำพูด จนถึงการตั้งเวลาลงคลิป คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรารู้ว่าทุกครั้งที่ลูกค้าสัมผัสแบรนด์เรา เขาจะรู้สึกเหมือนเดิมในทางที่ดี เราก็ไม่ต้องแข่งกับเสียงดังของโลกภายนอกเลย เพราะเรากลายเป็นจุดสงบที่คนอยากกลับมาหา แบรนด์ใหญ่ ๆ ที่อยู่มาหลายสิบปี ไม่ได้สร้างจากแคมเปญที่ปังที่สุด แต่มาจากการทำสิ่งเล็ก ๆ ให้ดีเหมือนเดิมทุกวัน จนวันหนึ่งความนิ่งนั้นกลายเป็นเอกลักษณ์ และเอกลักษณ์นั้นเองคือกำแพงที่คู่แข่งลอกไม่ได้ ใน part สุดท้าย ผมจะชวนคุณผู้ฟังมาดูว่า ถ้าเราอยากสร้างความสม่ำเสมอเล็กๆ ในธุรกิจหรือชีวิต ควรเริ่มต้นจากตรงไหนก่อน และทำยังไงให้มันอยู่กับเราได้นาน โดยไม่หมดไฟกลางทาง เวลาพูดถึงคำว่าความสม่ำเสมอ มันฟังดูเรียบง่ายนะครับ แต่พอถึงเวลาทำจริง มันคือหนึ่งในสิ่งที่ยากที่สุด เพราะมันไม่ต้องใช้แรงตอนเริ่มต้นมาก แต่ต้องใช้แรงใจตลอดเวลา คนจำนวนมากพังกลางทาง ไม่ใช่เพราะขาดไอเดีย แต่เพราะขาดความต่อเนื่อง แบรนด์ใหญ่ไม่ได้เกิดจากการระเบิดพลังช่วงเดียว แต่เกิดจากการรักษาจังหวะให้ได้ในวันที่ไม่มีแรงเลยต่างหาก เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่ไม่ได้วิ่งเร็วตลอดเวลา แต่รู้ว่าควรวิ่งช้าแค่ไหนเพื่อไม่ให้หยุด เมื่อเรามองลึกลงไปในแบรนด์ระดับโลก เขามีระบบรองรับความสม่ำเสมอเหล่านี้อยู่เสมอ ไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่มีระบบที่ทำให้ไม่หลุดจากเส้นทาง เช่น Starbucks ที่ไม่เพียงแค่ฝึกบาริสต้าให้ทำกาแฟเหมือนกันทั่วโลก แต่ยังสร้างระบบอบรมต่อเนื่อง เพื่อรักษาจิตวิญญาณของการบริการ เพราะเขารู้ว่ารสชาติที่เหมือนเดิมอาจทำให้ลูกค้ากลับมา แต่ความรู้สึกเหมือนบ้านจะทำให้ลูกค้ากลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีก หรือแบรนด์อย่างไนกี้ทุกโฆษณา ทุกข้อความในเว็บไซต์ ทุกแคมเปญพูดเรื่องเดียวกันตลอดหลายสิบปีคือ just do it สามคำนี้อาจดูง่าย แต่เพราะเขาสื่อสารมันอย่างสม่ำเสมอ จนมันกลายเป็นคำที่คนทั้งโลกจำได้โดยไม่ต้องเห็นโลโก้ นี่คือพลังของการไม่เปลี่ยนใจในแก่นของแบรนด์ และถ้าเราลองย้อนมามองตัวเราล่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนทำธุรกิจเล็กๆ หรือแค่คนที่อยากสร้างตัวตน สิ่งที่ทำให้เราเติบโตได้จริงในระยะยาวก็คือ ระบบความสม่ำเสมอในชีวิต
ไม่ต้องซับซ้อนเลยครับ มันอาจเป็นแค่การตื่นมาทำสิ่งเดียวกันในเวลาเดิมทุกวัน หรือการบอกตัวเองว่าจะไม่ปล่อยวันไหนผ่านไปโดยไม่แตะงานสำคัญสักนิด ความสม่ำเสมอเล็กๆ เหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนเราเหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนหิน มันไม่ได้ทำให้หินแตกในวันแรก แต่มันค่อยๆ กัดกร่อน จนวันหนึ่งเกิดร่องลึกที่ถาวร และในทางจิตวิทยามันมีชื่อเรียกว่า compound effect คือผลสะสมจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน มันไม่ได้ให้ผลทันที แต่จะเร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไป เหมือนการออกกำลังกาย สัปดาห์แรกคุณอาจไม่เห็นอะไร แต่ผ่านไป หก เดือน ร่างกายจะเปลี่ยนโดยแทบไม่รู้ตัว ในธุรกิจก็เช่นกันครับ แบรนด์ที่มีพลังมากที่สุดในโลก ไม่ใช่แบรนด์ที่เติบโตเร็วที่สุด แต่คือแบรนด์ที่ไม่หลุดจากจุดยืน และไม่หยุดพัฒนาในกรอบเดิม มันเหมือนการเดินเส้นตรงยาวมาก ทุกก้าวอาจเล็ก แต่ถ้าเดินถูกทิศทาง ผลลัพธ์จะไปไกลกว่าที่คาดคิด แล้วเราจะสร้างความสม่ำเสมอแบบนั้นในชีวิตจริงได้ยังไงคำตอบคือ เริ่มจากการนิยามสิ่งที่สำคัญที่สุดให้ชัดก่อนครับ อย่าพยายามทำทุกอย่างให้สม่ำเสมอ เพราะจะเหนื่อยเกินไป เลือกแค่หนึ่งหรือสองอย่างที่สำคัญกับแบรนด์ หรือกับตัวเรา แล้วตั้งใจทำมันให้แน่น ให้ต่อเนื่อง ถ้าคุณทำเพจ โฟกัสให้ได้ว่าคนเข้ามาเพราะอะไร ถ้าพวกเขาเข้ามาเพราะแรงบันดาลใจ ก็รักษาความรู้สึกนั้นให้ได้ทุกโพสต์ ถ้าคนติดตามเพราะคุณให้ข้อมูลธุรกิจ ก็อย่าเบี่ยงไปเรื่องอื่นจนคนงง เพราะทุกครั้งที่เราหลุดจากแก่นนั้น เราจะค่อยๆทำลายภาพจำที่คนมีต่อเราโดยไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังครับ แบรนด์ไม่ใช่สิ่งที่เราประกาศ แต่คือสิ่งที่คนรู้สึกกับเราซ้ำๆ และความรู้สึกซ้ำๆเหล่านั้นจะกลายเป็นตัวตนของแบรนด์ในใจผู้คน ดังนั้นทุกครั้งที่คุณโพสต์บางอย่าง ทุกครั้งที่คุณพูดในคลิป หรือบริการลูกค้าสักคน นั่นคือโอกาสที่จะยืนยันตัวตนของแบรนด์คุณอีกหนึ่งครั้ง และถ้าทำซ้ำอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งคนจะไม่ต้องถามว่าคุณคือใครอีกต่อไป เพราะพวกเขาจะรู้สึกได้โดยอัตโนมัติ แต่จะทำยังไงให้ไม่หมดไฟกับความสม่ำเสมอนี้คำตอบคือต้องเชื่อมโยงมันเข้ากับคุณค่าที่เรายึดถือ ไม่ใช่แค่ทำเพราะต้องทำ แต่ทำเพราะมันคือสิ่งที่เรายืนหยัดอยู่ ถ้าคุณทำพอดแคสต์เพราะอยากเข้าใจคน ให้จำไว้ว่าทุกตอนคือการต่อยอดความเข้าใจนั้น ถ้าคุณขายของเพราะอยากช่วยลูกค้าใช้ชีวิตดีขึ้น ให้จำไว้ว่าทุกครั้งที่สื่อสารคือการดูแลเขาอีกหนึ่งคน เมื่อสิ่งที่เราทำเชื่อมกับคุณค่า มันจะมีพลังอยู่เสมอ และสุดท้ายนี้ครับ อย่าประเมินความสม่ำเสมอเล็กๆ ต่ำเกินไป เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่เริ่มต้นเก่ง แต่รักษาจังหวะไม่ได้ ในขณะที่คนธรรมดาที่เดินต่อไปเรื่อยๆ มักจะถึงเส้นชัยก่อนเสมอ ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังกำลังทำอะไรอยู่เล็กๆ อาจเป็นเพจเล็กๆ ร้านเล็กๆ หรือช่อง YouTube ที่ยังไม่มีคนดู อย่าเพิ่งดูถูกมัน เพราะทุกการโพสต์ ทุกการพูด ทุกการลงมือในเวลาเดิม คือการวางอิฐก้อนแรกของแบรนด์ใหญ่ในอนาคต ความสม่ำเสมอมันอาจไม่ได้ทำให้คุณดังในพริบตา แต่มันจะทำให้คุณอยู่ในใจคนได้ยาวนาน และนั่นคือสิ่งที่แบรนด์ยิ่งใหญ่ทุกแบรนด์ในโลกนี้มีเหมือนกันครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนจบนะครับ ผมมดแดงจากเข้าใจคนเข้าใจธุรกิจพอดแคสต์ ขอให้คุณมีแรงเล็กๆ ที่จะทำสิ่งเดิมดีขึ้นอีกนิดในทุกวัน เพราะสุดท้ายแล้ว ความสม่ำเสมอเล็กๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างแบรนด์ใหญ่และชีวิตที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ